เชฟไปก่อนครับเดี๋ยวผมไปเตรียมการอยู่ทางนู้นครับสวัสดีครับอ้าวลืมเปิดไฟเดี๋ยว เชฟไม่สวยขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าอะไรยังไงวันสั่งซาก็มาเจอเชฟทองกันใหม่นะครับ ครับขอบคุณครับบ๊ายบาย ครับพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับที่จะ ทำการแจก ท่านประธานสภาคณะกรรมการทั้งชมรมคนรักบางกอกใหญ่และ สภาวัฒนธรรมเขตบางกอกใหญ่นะครับ แล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้เป็นส่วนของ ข้าวผัดกะเพราในส่วนของ กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมและก็ สภาวัฒนธรรมกรุงเทพมหานคร อันนี้ก็เป็นในส่วนของสภาวัฒนธรรมเขตบางกอกใหญ่นะครับ อ่าแล้วก็อันนี้ก็เป็นในส่วนของชมรมคนรักบางกอกใหญ่ข้าวผัดกะเพรา อย่างเต็มๆ ถือข้าวคนละกล่องถือข้าวคนละกล่องพี่ยกข้าวขึ้นมาคนละกล่อง อ่ายกยกเอียงอย่างนี้ดิเอียงเอียงเอียงอย่างนี้ดิเอียงอย่างนี้อ่าให้เขาเห็นให้เขาเห็นอ่า เอียงแบบพี่ดำอ่ะ อ่าเขาจะได้เห็น ได้ชัดๆครับ นะให้เห็นมุมกว้างมุมกว้างมุมกว้าง ครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับ นี่ก็ ประมาณเก้าโมงแล้วครับ คลิปต่อจากที่ไปดูเมื่อตอนตีสี่ร้านเชฟทองนะตอนนี้ข้าวกล่องอะไรของร้านเชฟทองก็เรียบร้อยแล้ว คณะกรรมการก็เตรียมการ เดี๋ยวตอนสิบโมงเราก็จะเริ่มแจกข้าวกล่องให้กับ ประชาชนชาวบางกอกใหญ่ผู้มีผลกระทบ จาก ภัยโรคระบาด โควิด สิบเก้า นะฮะนี่ข้าวมาแล้วกำลังทยอยมาฮะแล้วเดี๋ยวก็จะมีน้ำ น้ำดื่มมา กำลังทยอยมาเดี๋ยวรอเวลารอ <coughs> ทางคณะกรรมการมาพร้อมเพรียงกันได้เวลาสิบโมงก็แจก ให้กับประชาชนชาวบางกอกใหญ่ ที่ได้ทราบข่าวแล้วก็จะมารับ เจอกับ ท่านประธานสภาวัฒนธรรมครับ วันนี้วันนี้เราทำกิจกรรม กันใช่ไหมครับท่านครับ
อ่าใช่ครับวันนี้
อ่าเดี๋ยว
สภาวัฒนธรรมเขตบางกอกใหญ่ เราก็ กรมส่งเสริมสภาวัฒนธรรม ได้ร่วมกันจัดสิ่งของมาแจกให้กับผู้ที่มีปัญหาเรื่อง โควิด สิบเก้า อ่ะ
ครับ
ก็เนื่องจากว่าในชุมชนเหล่านี้ ได้รับความเดือดร้อนในเรื่องของ การเป็นอยู่แล้วก็
อืม ตกงานด้วยอะไรด้วยเนาะ
ค่าของชีพ การตกงานก็เลย เราเห็นความสำคัญของในเรื่องนี้ก็เลย ทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมก็เลยให้การสนับสนุนกับสภาวัฒนธรรมเขตบางกอกใหญ่
ประธานดำบอกว่าพี่เป็นประธาน
มาจัดกิจกรรมในวันนี้
อืม
สาขาว่างมาไหมคะ
ฮะฮะ งั้นเดี๋ยวก็เรารอชาวชุมชนเดี๋ยวได้เวลาเราก็แจกเลยนะฮะพี่ครับ ครับครับ
ก็
ขอบพระคุณท่านประธานสภาวัฒนธรรมฮะท่านนาวาเอกพิเศษ สมชัยบุญจันทร์นะครับประธานสภาวัฒนธรรมที่ เป็น หัวเรือใหญ่เป็นหลักในการดำเนินการครั้งนี้ครับ เอาข้าวมาส่งแถมมาหลายกล่องเลยนะฮะอ่าแถมมาช่วย อ่าช่วยร่วมทำบุญทำบุญร่วมกันนะแถมด้วยครับขอบคุณครับพี่อ้อมครับครับ ผู้แทนจาก กรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับ ก็ได้มาร่วมบันทึกภาพ เป็นที่ระทึก
ขยับไปฝั่งนู้นบ้างก็ได้ครับ
พี่ยุทธพี่ยุทธไปสุดเลยครับพี่ยุทธไปสุดเลย นี่ครับ ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตบางกอกใหญ่แล้วก็ตัวแทนจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมครับวันนี้รอเวลาชาวบ้านก็เริ่มทยอยมาตามเวลานัดฮะในเวลาสิบนาฬิกาเราก็เริ่มแจกแจกไปจนหมดฮะหมดก็เลิกกัน หมดก็เลิกกัน ครับได้เวลา ได้เวลา ได้เลิกสิบนาฬิกาครับชาวชุมชนก็เริ่มทยอยกันมาเดี๋ยวจะมีแจก ผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาเสร็จแล้วก็อาจจะมีมาแจก ผู้ที่ ลำบากเดือดร้อนขี่มอเตอร์ไซค์มาจะได้ไม่ต้องลงมานะฮะอาจจะลงแจกอยู่ริมถนนนี้ด้วย ครับ ก็ เพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวก็เป็น ส่วนเล็กๆนะฮะในการประสานงานในการที่จะช่วยเผยแพร่ แล้วก็เป็นจุดเล็กๆที่จะ ดำเนินการในส่วนนี้ก็มีการดำเนินการมาหลาย ครั้งแล้วนะครับ เพื่อนๆถ้า เห็นเป็นประโยชน์ยังไงก็ฝาก ช่วยกันเผยแพร่นะครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวก็ช่วยเผยแพร่ในการทำคุณงามความดีในการที่ช่วยเหลือ ทางราชการ เอ่อ กำลังทรัพย์อาจจะมีไม่มากก็ใช้กำลังกายกำลังสมองในการช่วยประสานงานนี่แหละครับ อ่างั้นเดี๋ยวเราก็ เชิญเลยครับเชิญเลยครับป้าตุ้ม บอกป้าตุ้มให้มาได้เลยครับ อ่าอาจารย์ แล้วก็มาน้ำครับน้ำ ได้ได้ได้ไปเลยครับเอาไปเลยครับ เอาไปเลย อาจจะไปให้ลูกให้หลานให้ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่ที่บ้านก็เอาติดไปเลยครับ
คนละกล่องนะครับ
เผื่อเผื่อ
ก็ยังมีพวกรถอีกครับ
มาทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับ เราไม่ได้นัดให้มาทีละเยอะๆจะได้ไม่ต้องมาแออัด รับน้ำครับนับน้ำก่อนรับน้ำก่อนครับ
ให้ให้แขกให้แขกมอบกับดีเจ
ครับ
รับหน่อยพี่รับหน่อย
นู่นน่ะนี่ เปิดประตู เปิดประตูส่งไปเลย เชิญเลยครับ
ก็เป็นคลิป สั้นๆนะครับเพื่อนๆครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศ ว่าที่ได้ไปดูเชฟทองมาคลิปก่อนหน้านี้ก็นำมาแจก กันจริงๆนะครับ แล้วก็ได้ร่วมกันสร้างประโยชน์ ให้กับทางชุมชนนะครับ เพื่อนๆครับ ก็เจอกัน ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยครับ สวัสดีครับ
อ่าไปหนึ่งชุด ทำดีต้องให้คนเห็นด้วยเหรอ อ่าโอเค เดี๋ยวไม่ได้หน้าต้องให้กล้องถ่าย